ฝันเห็นคู่รัก เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ สิ่งต่างๆ รอบตัวท่านจะค่อนข้างนิ่งๆนะครับ เป็นช่วงทรงตัวไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเด่นชัดมากนะครับ เรียกว่าเป็นระยะเวลาที่เรื่อยๆสบายๆนะครับ ไม่ได้มีปัญหาวุ่นวายอะไรมาทำให้ท่านต้องกังวลใจนะครับ ในด้านการงานก็อาจจะดูเรียบๆนะครับ ไม่ค่อยมีความก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าก็สามารถทำไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ช่วงนี้นะครับ การเติบโตอะไรต่างๆ ก็อาจจะดูไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่นักนะครับ หรือว่าเติบโตอย่างช้าๆนะครับ ขอให้ท่านใจเย็นๆ อย่าใจร้อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ อยากจะดันผลงานหรือว่าทำอะไรให้มันก้าวหน้าโดยเร็วนะครับ อาจจะไม่ได้อย่างที่ใจท่านคิดใจท่านปรารถนานะครับ ในท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็ยังถือว่าประคับประคองกิจการไปได้นะครับ แต่กำไรที่ได้มาอาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ในด้านความรักนะครับ หากท่านยังเป็นโสดนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสพบใครบางคนเข้ามาในชีวิตนะครับ เป็นผู้ชายที่มีอารมณ์อ่อนไหว แล้วก็มีความเป็นศิลปินสูงครับ เป็นคนที่จริงจังจริงใจนะครับ เข้ามาจีบนะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าใส่ใจในรายละเอียดคนรักมากเกินไปนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้นะครับ คู่รักนะครับ อาจจะอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านนะครับประคับประคองสถานการณ์เรื่องความรักให้ดี ใบที่2นะครับ ท่านจะมีความทะเยอทะยานมากขึ้น มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของท่านให้ดีขึ้น ให้ความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือนะครับ จาก เจ้านายนะครับ เจ้าของกิจการนะครับ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับทำให้ท่านเองมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในเติบโตในสายงานมากกว่าเดิมนะครับ รวมไปถึงนะครับ บางท่านอาจจะมีโอกาสนะครับศึกษาต่อนะครับ บางคนอาจจะไปถึงปริญญาเอกเลยก็ได้นะครับ เมื่อเลือกไพ่แบบนี้นะครับ การเงินก็จะมีความ พยายามในการปรับปรุงสถานการณ์เงินให้ดียิ่งขึ้นนะครับ มีแนวโน้มจะเริ่มมองเห็นอนาคตในด้านการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับทำการเงินได้อย่างจริงจังนะครับ ความรักนะครับก็ถ้าโสดอยู่ก็มีโอกาสเจอคนที่มีอายุมากกว่านะครับมากกว่าเท่าไหร่มากกว่า10 ปีหรือ20 ปีเข้ามาในชีวิตของท่าน ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ระยะนี้ท่านจะมีความสับสนวุ่นวายใจหาทางออกไม่เจอนะครับอาจจะเจอ ความลังเลใจที่ต้องตัดสินใจในการแก้ปัญหา ต่างๆนะครับควรทำใจให้สงบและก็อย่าคิดมากจนเกินไปนักนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงการปรับตัวกับสภาพรอบตัวนะครับในเรื่องของการเงินท่านก็อาจจะมีความวิตกกังวลนะครับหรือมีความเครียดนะครับในเรื่องการหมุนเงินแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็ไม่ได้ร้ายอย่างที่ท่านคิดนะครับยังถือว่าหมุนเงินได้ทันอยู่นะครับ ท่านอาจจะมี การหงุดหงิดอารมณ์เสียหรือมันก็ไม่ค่อยมีความมั่นคงทางอารมณ์เท่าไหร่นะครับควรรักษาอารมณ์นะครับรักษาสภาพจิตใจของท่านด้วยนะครับเพราะว่ามีโอกาสวีนมีโอกาสเบี่ยงมีโอกาสฉุนเฉียวได้เพราะฉะนั้นเนี่ยควบคุมอารมณ์ให้ดี สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่4นะครับท่านจะ มีความรู้สึกอึดอัดนะครับหรือบางคนก็อาจจะเหมือนกับหมดอะไรตายอยากในชีวิตนะครับบางทีนะครับท่านจะพบความผิดหวังในบางสิ่งบางอย่างนะครับทำให้รู้สึกว่าหมดกำลังใจหรือรู้สึกว่าหนทางข้างหน้ามืดมิดไปหมดนะครับมองอะไรก็ไม่เจอทางออกแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับมันยังมี อะไรต่างๆให้ท่านเล่นอยู่มีอะไรต่างๆให้ท่านเดินทางไปอยู่นะครับในความผิดหวังบางอย่างครับยังมีโอกาสบางอย่างรอคอยท่านอยู่นะครับท่านก็จะเห็นนะครับ มีถ้วยที่ตั้งอยู่ด้วยไม่ใช่ล้มไปหมดเลยนะครับตอนนี้ก็ขอให้ท่านนะครับอย่าสิ้นหวังในศรัทธาในตัวเองอย่ามองโลกในแง่ร้ายจนเกินไปนะครับในเรื่องงานท่านอาจจะมีความอึดอัดใจอยู่บ้างนะครับแต่ขอให้อดทนกับมันไปก่อนนะครับในเรื่องของความรักอาจจะมีปัญหาคาราคาซังทำให้อึดอัดใจอยู่นะครับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะหมดรักไปแล้วแต่อีกฝ่ายหนึ่งนะยังไม่ยอมเลิกหรือคนรักก็เดินทางไกลทำให้ไม่สามารถที่จะเจอกัน หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลข12หมายเลข5หมายเลข2และหมายเลข8ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข2หมายเลข5หมายเลข8และหมายเลข12